การที่นำศาสตร์พระราชามาใช้กับชีวิตประจำวันนะคะคือเราสามารถเอามาปรับเปลี่ยนในการรูปแบบแล้วก็สามารถคิดต้นทุนกำไรขาดทุนอะไรได้ค่ะของเราก็จะมีไม้เศรษฐกิจไม้สมุนไพรไม้ต่างระดับพืชผลกินได้พืชผักสวนครัวก็มีกะเพราคะน้าอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าเราทำร้านอาหารด้วยเนาะก็จะมีการเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงแพะเพื่อที่จะเอามูลของสัตว์เหล่านี้มาทำเป็นปุ๋ยสามารถสร้างรายได้ในการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ที่อยู่ในรอบๆสวนเราห้าไร่เรานำหลักปรัชญามาใช้คือเรารู้จักลดค่าใช้จ่ายเราจะไม่ฟุ้งเฟ้อคือมันมีความสุขมีความอิ่มเอิบใจอ่ะที่เราได้ทำและนำหลักของท่านมาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ